สวัสดีครับท่านผู้ชมล่าสุดทางแบรนด์ดังเกาหลีโอเลนเขามาสยบดราม่าแล้วนะมาแก้ไขการที่โพสภาพนองลิซ่าน้อยเกินไปน้อยสุดในวงมาดูกันครับว่าเขาแก้ไขยังไงทําไมแฟนคลับยังรู้สึกว่าไม่โอเคอยู่นะทําไมต้องเป็นแบรนด์ดีๆมาหมดสัญญาแทนแบรนด์โอเลนด้วยนะเนี่ยรวมถึงมีเรื่องราวอัปเดตการที่นองลิซ่าจะไปจีนนะครับไม่รู้ว่าเป็นห่วงน้องลิซ่าเป็นพิเศษหรือเปล่าเรื่องราวจะเป็นยังไงมาดูกันนะครับ เริ่มที่แบรนด์ดังเกาหลีโอเลนก่อนเลยวัน2วันก่อนจําได้ไหมฮะท่านผู้ชมเขามาโปรโมทผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของเขาครับทีนี้แฟนคลับก็ชื่นชมนะฮะว่าเออภาพน้องลิซ่าก็ออกมาสวยดีคลิปวิดีโอก็น่ารักออร่าก็ปังๆแต่พอแฟนคลับไปสังเกตเห็นบนไ G ว่าทําไมรูปของน้องลิซ่าถึงน้อยกว่าคนอื่นในสมาชิกวงแบล็คพิ้งอย่างมากเลยนะคนอื่นเนี่ยมีตั้งหลายคลิปวิดีโอหลายภาพแต่น้องลิซ่าเนี่ยมีอยู่ภาพเดียวคลิปเดียวเท่านั้นแถมยังไปแชร์กับโรเซ่แบล็คพิ้งอีกตั้งหกักพอคลิกเข้าไปแล้วดันไปโลลเซ่ออีกกแฟบกคบ็ยย พอใจนะติดแฮชแท็กเหมือนเดิมในอดีตเลยครับโนริซาโนมันนี่ซึ่งล่าสุดไม่รู้ว่าจะทําให้แฟนขับใจชื่นขึ้นบ้างหรือเปล่าเขามาแก้ไขแล้วนะ หลายคนติว่ารูปเขาน้อยไปใช่ไหมล่าสุดเขาลบรูปทิ้งออกไปเลยครับง่ายๆนะฮะก็น้อยไปก็ไม่มีซะเลยสิเออหมดปัญหานะก็เป็นวิธีแก้ไขแบบสไตล์ของเขานะสไตล์เกาหลีแบบงงๆของแบรนด์นี้ครับโอเลนกับเจ้าแม่ดราม่าจริงๆพอแบบนี้บริงก็ไม่พอใจกว่าเดิมสิแล้วหลังจากนั้นไม่นานเขาก็มาโพสต์ภาพใหม่นะครับเป็นภาพของศิลปินท่านหนึ่งมาโฆษณาคอนแทคเลนส์เหมือนเดิมนี่แหละพอคลิกเข้าไปอ่านคอมเมนต์เท่านั้นแหละ ก็มีแต่แฟนคลับน้องลิซ่ามาทวงถามนะฮะว่าอ้าวแล้วรูปน้องลิซ่าหายไปไหนล่ะบางคนก็คอมเมนต์อีโมจิแปลกๆนะครับใครพอใจก็บ้าแล้วสิงานนี้เหลือเกินจริงๆนะครับแฟนคลับก็ยังออกมาแฉวีรกรรมเก่าของพวกเขาไม่ยั้งนะฮะยยอย่างย่อยๆ5ข้อหลักนะครับก็คือ1เลยเนี่ยวิดีโอที่ปล่อยออกมาปี2018น้องลิซ่าก็ใส่ชุดเดียวกันตลอดงานไปเลยจ้าคอนเทกเลนของน้องลิซ่าราคาก็ถูกที่สุดในกลุ่มนะฮะข้อที่2ข้อที่3ชื่อลิซ่าก็เขียนผิดแทนที่จะเขียนด้วยตัว L ก็เขียนเป็นตัว R อา่แฟน ครับเขายังรู้เลยนะอันนี้จ้างมาเป็นพรีเซนเตอร์จะไม่รู้เชียวหรอในขณะที่ข้อที่4นะครับหน้าชอ็อปโอเลนสาขาฮ่องกงก็ไม่มีรูปรองลิซ่าไปและทีนึงส่วนข้อที่5ในช็อปก็ไม่มีเช่นเดียวกันถึงแม้ตอนหลังจะมาแก้เขินเอารูปหมู่มาแปะแทนก็เถอะนะแล้วตอนนั้นก็สัญญาดิบดีว่าจะไม่ทําผิดพลาดอีกมาถึงตอนนี้นะฮะผิดไปแล้วรอบนึงโพสต์รูป้องลิซ่าน้อยไปคราวนี้ไม่โพสตน้อยแล้วจ้าลบทิ้งไปเลย ทำอะไรของพวกเขาเนี่ยหัวจะปวดจริงๆในขณะที่แบรนด์ที่ทํากับน้องลิซ่าแบบนี้สัญญาดันยังไม่หมดนะครับแต่พอแบรนด์ที่ดูแลน้องลิซ่าดีๆนี่สัญญาก็ดันมาหมดซะอีกเนาะอย่างก่อนหน้านี้เพนชอปแบรนด์เสื้อผ้าชันนาจากฟิลิปปินส์ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับหลายคนก็ยังรู้สึกเสียดายมากเลยนะตอนนั้นล่าสุดไม่กี่วันก่อนก็มีเครื่องสอําอางแม็กที่กาลังจะหมดอีกแล้วเนาะเครื่องสอําอางชั้นนําจากประเทศแคนาดาซึ่งตอนนี้แม็กไต้หวันกับแม็กเกาหลีไม่ได้กดติดตามน้องลิซ่าแล้วนะครับรวมถึงงเรริ่่มมีกกาาาลลบต,ต,ตๆแ้ว็ภพ วิดีโอทิ้งแล้วแต่ตอนนี้แม็กประเทศไทยยังกดติดตามน้องลิซ่าอยู่นะซึ่งทางแม็กเนี่ยเขาก็ชี้แจงเหตุผลมาว่าเพราะว่าน้องลิซ่ากับเขาอะใกล้หมดสัญญาแล้วแต่ก็ยังเหลืองานค้างอยู่อีกนิดหน่อยก็ไม่แน่นะอนาคตอาจจะมีวิดีโอออกมาให้ดูอีกสักวิดีโอ2วิดีโอก็เห็นแล้วสงสารแทนแฟนคลับน้องลิซ่าจริงๆนะครับแบรนด์ดีๆก็ดันมาหมดสัญญาส่วนแบรนด์ไม่ดีนั้นก็อย่างที่เห็นแล้วนะส่วนสาเหตุที่หลายคนคาดว่าทําไมแม็กถึงไม่ต่อสัญญากับน้องลิซ่าหลักๆก็อาจจะเป็นเรื่องของค่าตััวหรรรือเปล่า่าไมู้นะคบ ก่อนหน้านี้เจ้าของเดนซิต้เคยบอกว่าก่อนที่นองลิซ่าจะปล่อยโซโล่เนี่ยค่าตัวประมาณ60บล้านใช่ไหมพอหลังปล่อยโซโล่มาค่าตัวพุ่งขึ้นสอสาเท่าเลยทีเดียวแถมหลังๆก็อาจจะมีหลายแบรนด์ต้องการตัวนองลิซ่าอย่างมากนะครับค่าตัวก็อาจจะยิ่งพุ่งขึ้นไปอีกตอนนี้ค่าตัวนองลิซ่าน่าจะสูงลิฟเลยไม่อยากจะคิดจริงๆใครจะจ้างนี่ต้องเรียกได้ว่าพ่อบุญทุ่มของแท้เลยนะส่วนสัญญ,ญากับ YG ก็ใกล้หมดเช่นเดียวกันนะครับคัมแบ็กครั้งนี้หรือว่าปล่อยเพลงใหม่หลายคนก็คาดว่าน่าจะเป็นการปล นี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่หลายคนบอกว่าไม่อยากให้น้องลิซ่าไปงานที่จีนเออไม่รู้ว่าหวังดีหรืออะไรกันแน่นะคือก่อนหน้าน,นี้นองลิซ่ามีข่าวว่าจะไปร่วมงานสตรีทแดนซ์ออฟไชน่าซีซั่นห้าใช่ไหมครับซึ่งเมนเทอร์ดังๆเนี่ยก็มีทั้งหวังอีป,ป่อด้วยนะที่เข้าร่วมงานนี้แฟนคลับก็เลยอยากเห็นโมเมนต์ของน้องลิซ่ากับหวังอีป,ป่อเป็นอย่างมาก และที่สําคัญนะก็เป็นรายการแข่งขันเต้นด้วยตรงใส่น้องลิซ่าสุดๆไปเลยถ้าเห็น2คนนี้ร่วมงานกันสงสัยเว้ยป่อแตกแน่นอนครับแต่ดูเหมือนจะมีบางคนบอกว่าไม่อยากให้น้องลิซ่าไปนะฮะเพราะกลัวการคัมแบ็กของ YG เนี่ยจะล่าช้าแหมมาได้ถูกจังหวะจริงๆนะเข้าใจคิดข้ออ้างอยากเห็นน้องลิซ่าโฟกัสกับงานที่ YG มากกว่าซึ่งแฟนคลับของน้องลิซ่าก็บอกว่าให้น้องเข้าไปเถอะ หลายคนก็ไปกันทั่วโลกแล้วนะบินหลายรอบแล้วให้น้องออกสักรอบหนึ่งเธอไม่ได้ไปจีนนานแล้วซึ่งทางฝั่งแม่จีนก็บอกว่าน้องลิซ่ามาเถอะอะไรก็ไม่ต้องสนแล้วมาเลยมาที่จีเลยคิดถึงเธอมากๆก็มีทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยนะ เป็นน้องลิซ่านี่ก็ลำบากจริงๆนะครับทางานอะไรก็มีคนมาสกัดดาวรุ่งตลอดเลยส่วนเมย์น้องก็ต้องลุ้นไปตามๆกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วน้องน่าจะได้ไปหรือเปล่าเพราะตอนนี้ไปเมืองจีนก็ถือว่าเข้าประเทศยากพอสมควรนะถ้าใครได้ดูรีวิวต่างๆการเข้าประเทศจีนมานะครับช่วงนี้ตั๋วเครื่องบินแพงมากใบละเป็นแสนนะแล้วไปถึงต้องกักตัวอีกหลายวันทีเดียวบางคนก็เลยคาดการณ์กันว่าเหตุผลนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าน้องลิซ่าอาจจะไปรูปแบบออนไลน์หรือเปล่าสําหรับรายการนี้เหมือนในยูทิวซีซั่นที่ผ่านมานะครับอแต่่ใจจริงนีย ให้ไปมากเลยนะเชื่อว่าถ้าไปคราวนี้เราได้ร่วมงานกับเมนเทอร์ดังๆความโด่งดังของน้องลิซ่านั้นกลายเป็นดาวค้างฟ้าบนประเทศจีนแน่นอนครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับแหม่คลิปนี้ก็มาครบเลยนะฮะทั้งดรามา่าโอเลนเรื่องสัญญาที่กำลังจะหมดรวมถึงงานของน้องลิซ่าที่ประเทศจีนด้วยคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ